คำเตือนนะครับ คลิปนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาเกี่ยวกับ spoil เนื้อเรื่อง Honkai Star Rail อยู่ด้วย และเนื้อหาต่อไปนี้มันก็จะเป็นการคาดเดาจากข้อมูลเท่าที่มีล้วนๆ ก็คือกาวนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเอาไปฟังบันเทิงกันแล้วกันนะครับ อย่าไปคิดอะไรมากเนอะสวัสดีทุกคนชาวฮงไกนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างสงสัยพอสมควรก็คือเรื่องที่ว่าสรุปแล้วเนี่ย Tingyun เขาตายจริง ๆ หรือยังก็เลยไปลองหาข้อมูลดูเพิ่มเติม แต่กลับได้เจอเรื่องอื่นที่มันน่าสนใจขึ้นมาแทนที่นะครับ ก็คือเรื่องต้นกำเนิดของเผ่าพันธุ์ Lord Ravager แพนทีเลีย ผมเห็นว่าดูแล้วมันก็น่าสนใจดีก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับ ซึ่งมันก็ออกจะแนวกาวนิดนึงโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังกันได้เลยนะครับ แม้ว่าการต่อสู้กับแพนทิเลีย Eminator ของเทพดารานานุกที่เซียนโจจะจบลงไปด้วยดีก็ตามนะครับ แต่ก็ทิ้งปมสำคัญสำคัญในตอนท้ายเอาไว้ด้วย ก็มีหลายประเด็นเลยนะครับ เช่นว่าสรุปแล้วเนี่ย Tingyun เขาตายจริง ๆ หรือเปล่า แล้วหลังจากนี้เนี่ยสหพันธ์เซียนโจจะมีเส้นทางไปในทิศทางไหนบ้าง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ชวนให้ผมสงสัยก็คือตัวจริงของแพนทิเลียเนี่ยมาจากไหนกันแน่ ซึ่งอันนี้เนี่ยตัวเกมจะไม่ได้บอกตรงๆสักเท่าไหร่นะครับ เราก็คงต้องตามเก็บข้อมูลกันอีกที ซึ่งคิดว่าคงจะคาดเดาไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของ Tingyun กันก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ยตายจริง ๆ หรือเปล่า คือถ้าอันนี้ตามเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยไม่มีการกาวเลย อย่างน้อยที่สุดที่พอจะบอกได้ ตอนนี้ก็คือว่า Tingyun เนี่ยเขามีตัวตนอยู่จริง ๆ ในเกม และทางการเซียนโจเนี่ยแค่ระบุเอาไว้ว่าตายไปแล้ว แต่ว่าอันนั้นน่ะมันเป็นแค่ในนามเฉยๆ เพราะว่าความจริงจะมีแค่คนเฉพาะกลุ่มจริง ๆ เท่านั้น ที่ทราบดีว่าตัวตนจริง ๆ ของ Tingyun เนี่ยเขาหายสาบสูญไปไม่ทราบชะตากรรม แปลว่าณปัจจุบันนี้มีสิทธิ์เป็นได้ทั้งยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าตายไปแล้วก็เป็นได้ทั้งนั้นนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นปมปลายเปิดให้ผู้เล่นไปขบคิดกันต่ออีกทีนั่นแหละ ซึ่งผมเองเนี่ยก็คาดหวังอยู่เหมือนกันว่ายังมีชีวิตอยู่ต่อก็ดีเหมือนกันนะเผื่อว่าจะมีประเด็นอะไรให้เล่นกับ Tingyun ต่อ แล้วมีโอกาสได้ร่าง 5 ดาวอะไรแบบนี้อย่างตั้นเหิงอะไรอย่างนี้ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าฟันธงเท่าไหร่ว่า Tingyun เนี่ยเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เหตุผลก็เพราะว่าเจ้าแพนทิเลียเนี่ยแหละ คือแพนทิเลียเนี่ยก็คือ Emanator ที่รับพลังมาจากเทพดารานานุกใช่ไหมครับ แปลว่าก่อนเขาจะรับพลังมาจากเทพดาราเนี่ยเขาก็ต้องเป็นเผ่าพันธุ์ใดสักเผ่าพันธุ์หนึ่งในทะเลดวงดาวเนี่ยแหละ แล้วเผ่าที่สะกิดใจผมที่สุดในตอนนี้ ที่ผมคิดว่าใกล้เคียงกับตัวตนจริงของแพนทิเลียมากที่สุดเลยเนี่ยก็คือเผ่าเฮลิโอบีเนี่ยแหละ ทีนี้เผ่าเฮลิโอบีคืออะไร สั้นๆเลยก็คือว่ามันเป็นเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตที่เป็นรูปแบบของพลังงานบริสุทธิ์ และก็ไม่มีรูปร่างที่แน่นอนนะครับ หรือก็คือสิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างนั่นแหละ โดยในบันทึกหลาย ๆ อารยธรรมเนี่ยเขาจะเรียกเจ้าสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ว่า Shapeless หรือ Starfire Essence ซึ่งสาเหตุที่เรียกกันแบบนี้ก็เพราะว่าพวกมันเนี่ยจะปรากฏตัวมาในรูปของเปลวไฟสีฟ้าอมเขียว ไม่มีความร้อน ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Starfire Essence แล้วตั้งแต่ตอนที่เผชิญหน้ากับแพนทีเลียเป็นต้นไปเนี่ยมันก็มีอยู่หลายซีนเลยครับที่ปรากฏให้เห็นในรูปแบบที่เหมือนกับเปลวไฟเล็กๆที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะก่อนกลายร่างหรือหลังจากกลายร่างแล้วหรือแม้แต่หลังจากจบศึกตอนสู้กันแล้วก็เช่นเดียวกันเราก็จะเห็นเป็นเปลวไฟกลมๆเล็กๆสีฟ้าอมเขียวนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญที่ทำให้ผมมองว่า Tingyun นี่อาจจะตายไปแล้วจริงๆก็ได้มันอยู่ตรงนี้ครับพฤติกรรมของเฮลิโอบี้เนี่ยมันทั้งสามารถแปลงร่างสร้างภาพลวงตาเพื่อล่อตาล่อใจเหยื่อที่ติดกับตลอดจนสามารถเข้าไปควบคุมกายเนื้อแล้วก็ซึมซับทั้งความรู้สึกอารมณ์ต่างๆของเหยื่อรายนั้นได้ก็ถ้าให้สรุปสั้นๆนะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณว่าเหมือนผีเนี่ยเข้ายึดร่างแต่ว่ามันไม่ใช่ยึดแล้วจบมัน advance กว่านั้นก็คือสามารถซึมซับความรู้สึกคนคนนั้นได้ด้วยเนี่ยแหละแต่ว่าจะซึมซับไปถึงขั้นความทรงจำได้ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทีนี้ไอกระบวนการยึดร่างหรือก็คือควบคุมจิตใจของเฮลิโอบี้เนี่ยส่วนสำคัญก็คือว่ากระบวนการของมันเนี่ยคือการเผาผลาญกายเนื้อของเจ้าของร่างที่เฮลิโอบี้จะยึดครองร่างทีนี้ก็กลับมาเรื่องของ Tingyun กันบ้างที่ว่า Tingyun คอหักเสร็จตายจริงหรือยังสรุปถ้าเกิดความหมายในตรงนี้มันแปลตรงตามตัวอักษรเลยเนี่ยมันก็หมายความว่าร่างจริงของ Tingyun เนี่ยถูกยึดร่างไปเสร็จแล้วร่างกายเนี่ยมันก็น่าจะถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วหรือก็คือว่าตายไปตั้งแต่ตอนที่โดนยึดร่างแล้วนี่เองนั่นแหละครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าจริงๆแล้วมันก็มีคำอธิบายอื่นที่มาหักล้างตรงนี้ได้เช่นกันก็อย่างเช่นเรื่องที่ว่าเฮียเหวยเขาอธิบายในเชิงจิตวิทยาเอาไว้มันก็มีความเป็นไปได้อยู่ที่ว่าตอนแพนทีเลียเผยตัวตนเนี่ยร่าง Tingyun ที่เราเห็นล้มลงต่อหน้าเราเนี่ยจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ร่างปลอมเปล่าๆที่แพนทีเลียเขาต้องการทำลายหลักฐานเฉยๆเพื่อไม่อยากให้ถูกจับได้ในตอนหลังมันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันหรือจะอย่างไลท์โคนอันนึงของหมอนาตาชาที่กำลังรักษาใครบางคนที่ดูรูปร่างคลับคล้ายคลับคลาเหมือนจะเป็น Tingyun อันนี้ก็สามารถบอกได้ว่า Tingyun จริงๆอาจจะยังไม่ตายก็ได้ก็ถือว่าเป็นปมปลายเปิดให้พวกเราไปขบคิดกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยตายจริงหรือยังไม่ตายจริงแต่ว่าไม่ว่าเรื่องราวของ Tingyun เขาจะจบลงยังไงก็ตามจะตายจริงหรือไม่อย่างหนึ่งแน่ๆที่พอจะกาวแล้วก็น่าจะมีความเป็นไปได้ที่สุดก็คือต้นกำเนิดของแพนทีเลียที่น่าจะมาจากเผ่าพันธุ์เฮลิโอบี้นี่แหละครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ายังไงมีความเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่องพวกนี้ก็ลองคอมเมนต์มาให้ความเห็นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวกันไปเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ